มื้อนี้เรามาหาอยากหากินมาหา อั่น ไล่มอง อยู่ทุ่งนาเด้อจ้า อยู่คลอง อุ๊ย นี่เรามาเล่นกับ พี่กับน้อง
อาโกกินจับมะนาวให้ทางเมย์
หือ
ไปดูปลา
ไม่มีเด้แม่ ไม่ติดลมเลย
ตะโลเต้านุ ดูที่ตา
ทำอะไรเจาะข้างล่าง
หนุ่มกับหนุ่มอังไตรกับไตร
ดังไฟ
นู่นไปดูปลาที่เขาเลือกแล้วนะนางเอาไปให้แม่กินน่ะ
อืม
เออค่อยเอาไป
เขายกยัง
ตลาดไรเลย เขาบอก
ได้ปลาตัวใหญ่ไหมพ่อ
ไม่ มีแต่ปลายนี่แหละ
อืม ปลาซิวนะคะ ปลาซิวไปหมก มาดูสองคนนั้นเขาสิไปเฮ็ดอิหยังกัน เขาสิไปยามตรงนะจ๊ะ
ยังไงจะจับมันได้
อะไร
อยู่บ้านนี้ ดีแต่แต่วันนี้มันไม่คิดได้
อืม อุ้ยอยู่ดูตัวนั้นมันกระโดด
เมื่อวานฝนเด้มื้อนี้มันบ่ฝน เมื่อวานน้ำไหลแรงเดะ
อ้วนไปยามตรง
ยามตรงนี้หยัง
ไป
ที่ขึ้นก็จะ
เออ ไปซอยเพิ่น
อืมต้องลงมา
ขอเพิ่ม
อันนี้มายามตรงนะคะ อยู่ตามทุ่งนา เป็นท่อน้ำมา
โอ้
ทางพี่เป็นทางน้ำไหลทะลุมาพี่
ไปชุดแบบน้อง
แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยลง เมื่อวาน เมื่อวานฝนมันตกหมดมื้อเนาะ ปลามันก็เลยลงตรงดี
นี่ไปหนึ่งสิ แล้วนี่ไปหนึ่ง หมดเลยเดียวยาว
นี่แหละค่ะ วิถีชาวบ้านของเรา
เมื่อวานมันเข้าดีแต่วันนี้มันไม่ค่อยเข้า
อ๋อ อืมสดๆเลยนะคะ มีปลาเค็งน้อย เอาไปหมกเนาะพอเนาะ
ครับ เอา
ไอ้อ้วน
ยัง
ถือไปเอาสิไปเบิ่งมัน
ถือไปไหนล่ะ ฮะ
เอาสิไปเบิ่งมัน
ไปเดี๋ยวไปนั่ง
เอาไปบ้าน
อ่ะ